ขอความเป็นธรรมกับสื่อเนื่องจากว่าผมเองก็เป็นบุคคลเปิดเผยผมไปในทุกที่เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนนะผม เรียนตรงๆหลายๆคนก็เข้ามาพบผมบางคนก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวแต่เขาก็ ขอคือเขาจะเป็น FC ผมไหมไม่เป็นผมเป็นไอดอลอะไรก็เขาก็บางคนเขาก็พูดแบบนั้นหรือบางคนเขาจะอาจจะหมั่นไส้ผมก็ได้แต่ไหนๆเจอแล้วก็ขอถ่ายรูป ตรงนี้คืออยาก ให้ความเป็นธรรมคือผมไม่ได้ปกปิดอะไรเรื่องการที่มาขอถ่ายรูปผมแล้วนำไปเผยแพร่เขาบอกพี่ผมโพสต์ได้ไหมผมบอกได้เพราะผมก็ ออกมาทุกวันเนี่ยก็มีคนขอถ่ายภาพแต่เนื่องจากตัวนายชูวิทย์ได้เอาภาพผมเนี่ยไปโพสต์ ที่ให้พวกท่านดูสถานที่ก็ไประบุสถานที่เขา แล้วมันก็เขียนนะในโพสต์หลังจากนั้นมันก็มีพูดถึงผมหลายประเด็นหลายเรื่องระบุสถานที่ที่ผมไปด้วยนี่ผมบอกพวกท่านทราบว่าเนื่องจากเหตุผลต้องชี้แจงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนพื้นที่เพราะคุณไปพูดว่าเขาเปิดนะผมไปอยู่จนตี 3 ตี 4นั่นหมายถึงคุณโพสต์อย่างเงี้ยพื้นที่รับผิดชอบเขามีความผิดสิแสดงว่าเขาเปิดสถานบริการเกินเวลานะแล้วคุณก็ไปพูดอีกไม่พ้นไอ้นี่ก็ต้องไปถ่ายตังไปดูแลคุณก็เห็นไหมผมไปทุกที่นะทั้งสถานบริการประเภทนี้หรือร้านอาหารหรือกระทั่งห้างสรรพสินค้าผมก็ไปใครถ่ายภาพผมขอถ่ายภาพด้วยผมก็เชื่อว่าเขาคงสื่อสารกันนะว่าผมเป็นคนง่ายๆบอกเขาบอกพี่เขาพี่เขาก็โอเคผมก็ถ่ายนะผมก็ถ่ายภาพกันก็ไม่เห็นมีเรื่องมันมีประเด็นอะไรแต่คนที่เอาไปโพสต์และไปเผยแพร่ เนื่องจากเขาเป็นบุคคลที่สาม เขาก็เสียหายนี่การโพสต์เนี่ยถ้าคุณไปโพสต์ ผมหล่อพอจะเล่นหนังอันนี้ก็ไม่เป็นไรเขาก็อาจจะโอเคกับผมแต่คุณกลับไปโพสต์ว่า ผมไปนั่งตรงนั้นแล้วผมก็มีการคุยกับคนที่คุณปรากฏภาพแล้วก็ไปกล่าวหาพื้นที่เขาอีกว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่กระทำผิดกฎหมายแบบนี้นะลักษณะอย่างนี้ก็ขอพวกท่านว่า กรุณาให้ ถ้าเป็นตัวเขาโพสต์ท่านไม่เผยแพร่มันก็จบนะแต่สำหรับถ้าผมได้ทราบมาแล้วเป็นเขากับผมอย่างนี้ผมก็ดำเนินคดีเหมือนภาพที่วันนั้นที่ปรากฏล่าสุดมีคนเป็นคนอินเดียเขาเป็นคนอินเดียด้วยนะที่มานั่งคุยกับผมเป็นน้องๆคนรุ่นใหม่อายุ30กว่าๆไอ้นี่มันก็กลับไปพูดบอกว่ารุ่นผม64แล้วยังมีปัญญาไปนั่งสถานที่อย่างนั้นก็มึงไม่มีปัญญาก็อย่าไปสิกูยังมีปัญญาอยู่กูยังไหวอยู่อะนะกูก็ไปอะมันไปเดือดร้อนอะไรผมก็ยังดื่มได้ก็เห็นอยู่ผมก็เปิดแชมเปญดื่มก็นั่งของผมน้องๆเขามาพบผมเขาก็อยากคุยสอบถามแล้วผมก็บอกว่าทุกคนผมก็อัปเดตตัวเอง ผมจะไปนั่งคุยกับรุ่นแบบรุ่นเดียวกับมึงอะกูไม่คุยแล้วใช่ไหมผมก็อยากคุยกับเหมือนรุ่นท่านพวกนี้อย่างเงี้ยมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างนั่นก็คือตัวผมแล้วผมทำงานผมก็ลงเองพื้นที่ไปเองดูเองทุก แล้วมันก็เราประสบการณ์ไงที่เรามีเหนือกว่าแน่นอนคือประสบการณ์สิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้พบได้คุยได้ถาม เราก็เอามาจัดมาตัดสินใจได้ว่าอะไรต่อไปอนาคต ไม่ว่าทางการเมืองทางสังคมหรือเศรษฐกิจ ทุกวันนี้มันก็แย่อยู่แล้วสภาพเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการแล้วคุณไปกล่าวหาสถานที่เขาเนี่ย เขาเดือดร้อนเนี่ยคุณรับผิดชอบไหม คุณก็สนุกของคุณ ไม่ใช่ไปโฆษณาเหมือนผมไปนั่งทานข้าวนะ ปูดอง ก็เอามาโพสต์แล้วมันเรื่องจริงไหมเนี่ยคุณไปถามที่ตัวคนนั้นคุณไปถามที่คุยอะไรกับผมคุณอนุทินคุณไปถามเขาสักทีสิวันนั้นมีคุยไหมว่าคุยกันว่าจะไปเก็บมึงอ่ะจะกูจะไปคุยทำไมที่ร้าน ปูไข่ดองอ่ะกูจะไปเก็บมึงที่ร้านปูไข่ดอง ถูกไหมอยากจะเอามันใส่กระดองปูจริงๆเลยมันพูดได้หมดนะคนแบบนี้พวกท่าน ถึงบอกว่าเวลามีพูดเขาพูดถึงคนที่สามพูดถึงคนอื่นขอให้พวกท่านโทรถามผมเลยว่าพี่ครับเรื่องนี้มันเป็นยังไงคนคนนี้คือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้น หรือไอ้เรื่องผมเนี่ยไปเก็บผลประโยชน์อะไรทุกที่นะพวกท่านก็ดูแล้วกันผมไม่ได้อยู่ในภาวะที่มันเดือดร้อนขนาดต้องไปอย่างนั้นทำแบบนั้นแล้วเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาอยู่นะถ้าผมไปผมก็บอกว่า คุณก็ไปดำเนินคดีเลยหรือถ้าเขาร้านสถานบริการสถานที่ร้านอาหารเขาบอกว่าผมไปเรียกเงินไปไถก็ให้เขามาแจ้งความดำเนินคดีผมได้เลยว่าเป็นกรรโชกทรัพย์ นะให้มันเป็นคดีแต่ไม่ใช่ไปพูดลอยๆแล้วก็พูดจากล่าวหาใส่ร้ายผมทุกครั้งทุก ที่เจอพวกคุณแล้วกันพอมีไม้จ่อปากมันก็พ่นของมันสนุกแบบนี้แต่ความเสียหายมันเป็นผมแล้วมันเป็นผู้ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง มันเขาก็เสียหายไปด้วยตรงนี้หรือกระทั่งสถานที่แล้วแน่นอนที่สุด ก็ถ้าได้ภาพมันนะแล้วถ้าเป็นวันขว้างผมนะฝากบอกให้มันกัดลิ้นตัวเองให้ขาดเลยแล้วกันแล้วมันพูดกับทุกท่านนี่ว่ามันไม่ได้ขว้างถ้าใช่มันนะหรือคนติดตามมันเดี๋ยวก็รู้